ค่ะท่านผู้ชมในช่วงที่ 2 ดิฉันธัญมนสุริยาศักดิ์ก็ยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสรสีงาม อาจารย์แอนนานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคเนี่ยมากมายขนาดไหน
ค่ะ
หรือจะมีดาวดีมาช่วยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
เราไปดูกิจกรรมของสมาคมก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ทางสมาคมนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะและมูลนิธิพระอุดมศิลคุณนะคะเสริมสุวัฒโนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะขอเชิญร่วมฟังรายการบรรยายพิเศษฟรีนะคะทุกวันเสาร์นะคะโดยวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน 2558 นี้ก็จะ มานำเสนอในเรื่องของชื่อดีชีวิตดีนะคะโดยอาจารย์ธนัทออนนะคะกุลานุพงศ์นะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกานะคะณสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะหรือข้างวัดโสมนัสนะคะอยู่ถนนกรุงเกษมนะคะเลียบคลองผดุงกรุงเกษมฝั่งวัดโสมนัสนะคะใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะอันนี้คือทุกวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะจะมีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะฟรีนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะและคณาจารย์อีกหลายท่านนะคะที่สำนักงานใหญ่นะคะก็คือสาขาวัดราชนดารามวรวิหารนะคะในวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ และทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะ โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะจัดกิจกรรมพิเศษนะคะ ร่วมกับคณาจารย์นะคะคณะกรรมการนะคะนักพยากรณ์และมวลสมาชิกนะคะแสดงพลังสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ จัดกิจกรรมการกุศลทูลเกล้านะคะถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะเนื่องในมิ่งมงคลวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษานะคะตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 16 สิงหาคมนะคะ 2558 นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะรวม 9 วันนะคะบริเวณจัดงานก็คือบริเวณสวนนาคราภิรมย์นะคะถนนมหาราชเขตพระนครกรุงเทพนะคะหรือว่าตรงข้ามกับวัดโพนะคะจากตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ก็เป็นกิจกรรมของสมาคมนะคะ
กิจกรรมค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วน่าสนใจมากอาจารย์เรื่องของ
น่าสนใจค่ะ ชื่อค่ะ
ชื่อดีชีวิตดีนะคะของท่านอาจารย์ธนัทอ่อนนะคะ
ใช่ค่ะ อาจารย์ ค่ะวันเสาร์
ท่านก็มีชื่อเสียงในเรื่องของตุ๊กตาไขนามนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมว่างก็สามารถแวะไปฟังได้นะคะฟร
ค่ะ ใช่ค่ะ จะได้สาระความรู้จากตรงนี้ชื่อท่านเป็นยังไง
ี นะคะ
ตั้งเป็นยังไงนะคะก็
<laughs> ค่ะ ฟรีด้วยนะคะ
ฟรีด้วยค่ะ
รายการของเราก็มีฟรีอีกวันอาทิตย์อีกนะคะ
ใช่ วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ก็สามารถที่จะไป
อบรม
รับฟังได้ตรงนี้ดำเนินการสอนโดยท่านอาจารย์พิญโยนะคะ
ค่ะ ด้วย ใช่ค่ะอาจารย์พิญโยท่านเป็นคนดำเนินการสอนแล้วก็ร่วมกับคณาจารย์อีกหลายท่านนะคะก็ได้ความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะกับท่านผู้ชมนะคะทางบ้านผู้ใดที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ในเรื่องของดวงดาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มารับความรู้นะคะมารู้การวิธีการโคจรการเดินนะคะตำแหน่งดวงดาวหรือการอ่านอะไรตรงนี้เรามาฟังเพื่อเป็นความรู้นะคะเพื่อที่จะนำไปใช้กับตัวเองนะคะ
ค่ะ
สนใจก็เชิญติดต่อได้ที่วัดราชนัดดารามนะคะวรวิหารนะ
ค่ะที่โรงเรียนใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะที่โรงเรียนวัดราชนัดดารามเลยนะคะตรงนี้
แล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งก็เรื่องของการพยากรณ์การกุศล
ค่ะ ใช่อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะมีบัตรค่ะซื้อบัตรท่านที่สนใจที่จะรับการพยากรณ์หรือการดูดวงนะคะมีหลายศาสตร์ค่ะ
ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ทั้งโหราศาสตร์นะคะ7ตัว4ฐาน9ฐาน12ฐานนะคะลายมือนะคะอักษรรูนหรือมีหลายศาสตร์มากในเรื่องของเลขศาสตร์นะคะเป็นชื่อทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้ก็มีท่านละ100บาทนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการกุศลค่ะทูลเกล้าถวายนะคะพระบรมราชินีนาถนะคะ
ค่ะ 100 บาท ค่ะ ตรงนี้เราก็ได้ทั้งสองอย่างเนาะ
ค่ะ
ตัว นักพยากรณ์เองนะคะก็ได้ให้ความรู้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าได้นำเงินรายได้ตรงเนี้ยไปถวายทูลเกล้าด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ได้บารมีทั้งสองอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปช่วยกันนะคะนี่มาถึงราศีมังกรละอาจารย์นะคะเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีลัคนาราศีมังกรหรือว่าท่านที่เป็นชาว
ค่ะ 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 ค่ะ
ราศีมังกรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยก็คือจะมีพระอาทิตย์อยู่นะคะส่วนท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ก็แปลว่าไม่มีพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
มีลัคนาองค์เดียว
ค่ะ
นะคะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงดาวพุธ
ใช่ค่ะ
นะคะก็แปลว่าการติดต่อสื่อสารประสานงานเนี่ยก็สามารถที่จะให้ผลดีแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่6มิถุนาเป็นต้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ไปดูดาวอีกองค์หนึ่งอาจารย์ตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นั่นเองนะคะก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะท่านโคจรมาเล็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนราศีมังกร
ค่ะ
เราจะอธิบายยังไงคะอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
อาจารย์คะเมื่อ เราติดค้างท่านผู้ชมไว้ตรงที่ว่า ดาวพระอังคารค่ะเราอยากได้ผู้ช่วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตรงที่คราวนี้เราก็ไปดูบ้านดาวพระพุธอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาจะช่วยดาวพระอังคารยังไงคราวนี้
ค่ะ
ชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรอาจจะแบบ สนใจตรงนี้ว่าเป็นยังไงนะคะก็
ค่ะ
ขอชี้แจงตรงนี้นิดนึงในเรื่องของดาวพุธนะคะว่าจะช่วยนะคะเป็นเจ้าของบ้านนะคะเป็นเจ้าของบ้านที่พระอังคารสถิตอยู่ว่า
ค่ะ ช่วยยังไงค่ะ ค่ะ
ช่วยเพราะว่างั้นดาวพุธเนี่ยเสวยภูมิปาโลแห่งเลิกเรียกเลิกบูรณะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยดีมีกำลังช่วยภูมิปาโลคือหนักแน่นนะคะคือสามารถฉันมีกำลังมี
ค่ะ
power ช่วยได้นะคะเธออดทนนิดนึงเดี๋ยวฉันช่วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้สำเร็จค่ะช่วยแบบ
ค่ะ
ช่วยเหลือแบบไม่ค่อยมีข้อแม้เท่าไหร่ช่วยแบบสบายๆนะคะเพราะว่าบูรณะเลิกนั่นเองแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนจะช่วยเนี่ยท่านดาวพระอังคารต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะตามเรือนภพคือภพอรินั่นเองนะคะ
ค่ะก็แปลว่าภูมิปาโลเนี่ยแปลว่าเป็นฤกษ์ของความมั่นคง
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าฉันบอกว่ารับปากก็ต้องช่วยได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม้ว่าตรงนี้ค่ะอาจารย์แอนนาตรงราศีพฤษภเนี่ยตรงนี้เสวยภูมิปาโลฤกษ์มีพิษด้วยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เป็นพิษ
ใช่ ตรงนี้เป็นพิษนาค
พิษอยู่ตรงกลางค่ะอาจารย์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นพิษคุด
ปิดคุดขอโทษค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าพิษคุดเนี่ยแปลว่าอาจจะช่วยเธอได้นะแต่ตอนนี้ฉันไม่ค่อยสบายก็ได้แต่ยังไงก็ช่วยแน่นอนนะคะอาจจะมอบให้เจ้าของบ้านเนี่ยที่เราบอกว่าสลับเรือนกันเนี้ยก็คือดาวพระศุกร์นั่นเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็ไป มุ่งไปที่พระศุกร์กับดาวพฤหัสบดีก่อนนะคะเพราะว่าเขาส่งตัวแทนมาแล้วนะคะก็คือดาวพฤหัสบดีก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านมาเล็ง
ค่ะ
นะคะทีนี้ท่านมาเล็งเนี่ยค่ะท่านมาจากไหนดาวพฤหัสองค์เนี้ยค่ะ
อืม ค่ะพฤหัสบดีที่มะเร็ง ชาวราศีมังกรนะคะหรือลัคนาราศีมังกรเนี่ยพฤหัสบดีหนึ่งนะคะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะหนึ่งองค์นะคะเป็นเพื่อนเป็นสังคมหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศอีกหนึ่ง
ค่ะ เพื่อน เป็นเพื่อนและ ค่ะ วินาศ
อ่า
สองเรื่องเลย
ใช่คราวนี้ก็ต้องแบ่งใช่
คือเพื่อนกับวินาศเราจะว่ายังไงคะ
เพื่อนเนี่ยมาจากภาคกลางคืนนะคะถ้าเกิดภาคกลางคืนนะคะพฤหัสบดีองค์นี้ก็มาจากภพสหัชชานั่นเองคือเพื่อนคือสังคมคือญาติพี่น้องนะคะก็จะมาช่วยท่านได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาเล็งลัคนาท่านแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีคือตำแหน่งมหาอุดค่ะ
ค่ะ
และท่านที่เป็นชาวราศีมังกรนะคะก็มีพระอาทิตย์ตั้งรับด้วยก็ถือว่ามีดาวคู่มิตรอีกนะคะจากตรงนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะจากตรงนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็แปลว่าสองคนเนี้ยการช่วยเหลือต่างกัน
ค่ะ ต่างกันค่ะอาจารย์คะ
นะคะ อาจารย์แอนนาจะเน้นในเรื่องของภาคกลางวันภาคกลางคืน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าเราเกิดเนี่ยคนละห้วงเวลากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไม ดวงหรือวาสนาเนี่ยต่างกัน
ค่ะ
แต่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นเจ้าของราศีเนี่ย
ค่ะ
คือสองราศี ราศีธนูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพวินาศ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีภพวินาศมาอยู่ปัตตนิตรงนี้ช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาบอกว่าวินาศเนี่ยแปลว่าปิด
ปัง
ปิดบังซ่อนเร้น
ค่ะ ค่ะ
แอบแอบ
ค่ะ
แปลว่าอย่าบอกใครนะที่ฉันช่วยเหลือเธอนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยชาวราศีมังกรนะคะ
ค่ะ
แบ่งเป็นสองภาคนะคะท่านผู้ชมคือภาคกลางวันและภาคกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านเกิดภาคกลางคืนตั้งแต่
ค่ะ
6 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเช้านะคะ
หก 6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า
6 โมงเย็นคือ 18 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเช้า
ภาคกลางคืน
ไม่ต้องมีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่
สามารถบอกได้เลยว่าฉันช่วยเธอ
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านที่เกิดภาคกลางวันก็คือตั้งแต่ 6 โมงเช้า
ค่ะ
จนถึง 6 โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าแอนนาอย่าบอกนะว่าฉันช่วยเธอนะ อันนี้มีข้อแม้นิดนึงนะคะ
ค่ะ มีข้อแม้นิดนึงนะคะบอกใครไม่ได้นะคะ
ค่ะ ส่วนดาวประจำตัวของคนราศีมังกรนะคะอาจารย์แอนนา
อืม ค่ะ
ตอนนี้ดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในภพลาภะ
ค่ะ
เราก็ต้องทายว่าไงคะ
ค่ะเขาเรียกว่าตนุลาภะนะคะจริงๆต้องทายดีนะคะอาจารย์ตนุลาภะนะคะ
ค่ะ ดีมาก ค่ะตะหนุแปลว่าตัวฉันตัวฉัน
ตัวเรา ตัวฉัน
ค่ะ
เข้าพบดีเข้าพบลาภะ
ทายดีเลย
ลาภผลเงินทองสิ่งที่เพิ่มขึ้นสิ่งที่มากกว่านะคะรายได้นะคะแต่
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ดาวเสาร์กำลังโคจรถอยหลังค่ะอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะดีต้องรออีกนิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ รอค่ะ
ต้องรอถึงวันที่ 24 กรกฎาคมค่ะดาวเสาร์ถึงจะเดินหน้านะคะแล้วก็ต้องให้เวลาท่านนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นดาวเนิ่นช้าเป็นดาวค่อยๆเดินค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนะคะถึงท่านจะมีอุปสรรคปัญหานะคะตอนนี้นะคะอดทนรออีกนิดนึงค่ะเมื่อดาวประจำตัวของท่านเดินหน้า
ค่ะ
ทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วค่อยๆดีขึ้นถามว่าจะใครอันนี้เป็นดาวของตัวท่านเองเพราะฉะนั้นท่านก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะจากตัวนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตามความหมายดาวเสาร์เองค่ะอาจารย์บ้านที่ดินรถยนต์อสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าตรงนี้นะคะใครนะคะติดต่อจะซื้อจะขายเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะคะดาวเสาร์โคจรพักนี่ก็ต้องรอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องรอนิดนึงนะคะตรงนี้ก็คือการรอเนี่ยคือรอเพื่อวางแผนนะคะการรอเพื่อดำเนินการนะคะอย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆบางทีช่วงดาวเสาร์พักเนี่ยอาจจะให้ท่านเนี่ยได้วางแผนอะไรดีๆก็ได้นะคะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะคะเพราะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีในเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาอีกอะค่ะอาจารย์นะคะเดี๋ยวเราก็จะพูดในเรื่องของการเงินรายได้เข้าไปอีกนะคะ
ค่ะได้ค่ะ ก็คือ คนราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวของท่านโคจรพักอยู่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในช่วงนี้เริ่มพักมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์แอนนา
ค่ะ อันนี้เพราะ
ก็หลายเดือนแล้วนะคะ
ใช่ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว
ก็แปลว่าคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะไม่ได้อย่างที่คิด
ใช่ค่ะ
นะคะแต่มันจะมีข้อยกเว้นนะคะอาจารย์แอนนา
ค่ะ ค่ะ
ว่าข้อยกเว้นเนี่ยคือคนลัคนาราศีมังกร
ค่ะ
อันนี้ท่านต้องไปดูนะคะว่าขณะที่ท่านเกิดนะคะ
ค่ะ ใช่
ดาวเสาร์ในดวงชะตาของท่านเนี่ยโคจรเป็นอย่างไรนะคะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าหากว่า ขณะที่ท่านเกิดดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจรพัก
ค่ะ
แล้วขณะนี้ดาวเสาร์บนท้องฟ้าเนี่ยก็มาพักด้วย
ค่ะ
แปลว่าท่านเนี่ยจะสวนกระแส
ท่าน ใช่ค่ะ
นะคะ ตรงนี้จะรู้ได้ยังไงอาจารย์
อันนี้ถ้าว่าจะรู้ได้ยังไงท่านต้องดูนะคะในเรื่องของอันนี้ก็คือตรวจดวงชะตานะคะรู้ดวงชะตาก็
ค่ะ ค่ะ
วันเวลาที่ท่านเกิดนะคะว่าตอนนั้นเนี่ย ดาวพระเสาร์โคจรหรือดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจรพักเสริฐมนต์หรือเปล่านะคะถ้าพักเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นรูปพอพานเป็นตัวพอพานนะคะอันนี้คือว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรพัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านจะสวนกระแสเหมือนกับที่อาจารย์ว่าเนี่ยค่ะว่าถึงดาวเสาร์พักตัวท่านก็ยังสามารถดำเนินการไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ส่งผลกับท่านในเรื่องของดาวเสาร์พักนะคะ
ค่ะ แล้วเราจะไปตรวจที่ไหนคะอาจารย์ ตรวจ
ต้องตรวจกับโหรเลยค่ะเนี่ยต้องตรวจกับคนที่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะคะ
<laughs> นะคะ ที่สมาคมของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีการพยากรณ์นะคะ
ค่ะ
มีอาจารย์เนี่ยที่ท่านรับพยากรณ์อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถไปรับการพยากรณ์ได้นะคะ
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าดาวประจำตัวของฉันเนี่ยมันพักหรือมันเดินนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้รู้จังหวะนั่นเองนะคะว่า
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นอ่ะคือเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะดิ้นรนที่อยากจะซื้ออยากจะขายปรากฏว่ามันขายไม่ได้อย่างที่เราคาดคิดนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็คือประโยชน์ของการดูดวงนั่นเอง
ค่ะ
เพราะว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นวิชาที่ละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ
การทายเราก็ไม่ทายเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ต้องมีดาวเดินดาวพักดาวมนดาวเสริฐนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องใส่ใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นนักพยากรณ์ก็เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะทำนายทายทักออกไปเนี่ยก็ต้องไปสังเกตดาวก่อน
ค่ะ
ว่าตอนนี้ดาวโคจรบนท้องฟ้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
นี้ดาวประจำตัวไปอยู่ลาภะเนี่ยเป็นเรื่องดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ต้องรอให้ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรปกติก่อนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูเรื่องสำคัญเลยค่ะอาจารย์แอนนานะคะ
ค่ะ
ดาวการเงินนั่นเองค่ะของราศีมังกร
ใช่ค่ะ
อาจารย์แอนนาการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ของชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะคะดาวการเงินของท่านคือดาวพระราหูนะคะตอนนี้นะคะดาวพระราหูของท่านอยู่ในภพสุภะนะคะหรือภพที่9นะคะเจ้าเรือนดีไปสถิตอยู่ในเรือนที่ดีก็คือว่าทายดีทั้งคู่นะคะแล้วตรงนี้เขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อัมพุ มีราหูอังคารคูและเสาเนาให้เห็น ในเรือน459ท่านว่าเป็นอุดมเกณฑ์ตามจัดบัญญัติมานะคะก็ถือว่าดาวพระราหูหรือดาวการเงินของท่านเนี่ย
ค่ะ
ได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะจากตรงนี้นะคะก็ถือว่าดี double เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าดีมากหรือว่าดีน้อยขนาดไหนนี่ก็บอกว่าเจ้าเรือนดีไปอยู่ที่ดีนะคะเป็นว่าดีและการเงินเพิ่มขึ้นมากขึ้นแต่ว่าท่านก็ต้องดูด้วยดาวพระราหูตามนิสัยดาวพระราหูเนี่ยคือมีเยอะมากขึ้นแต่ว่าดาวพระราหูคือเอาแต่ใจ นะคะ
ค่ะ
ทำอะไรเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรต้องได้นะคะก็การเงินของท่านก็หมายถึงว่าถ้าได้ก็คือได้เพิ่มขึ้นได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จากตรงนี้เขาบอกว่าเป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นท่านลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรถ้าจะกู้หนี้ยืมสินนะคะจะกู้แบงก์หรือจะอะไรตรงนี้ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะว่าเขาบอกเป็นอุดมเกณฑ์ก็คืออุดมก็คือการเงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อไหมคะอาจารย์นะคะ
ค่ะ อาจารย์แอนนาบอกว่าคนราศีมังกรนะท่านดีเรื่องเงินแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ส่วนจะดีมากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขของพระราหูก่อนเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ